เอาละครับ มานั่งล้อมวงกันเข้ามาใกล้ๆเลย มาฟังนิทานสนุกๆกันดีกว่า เป็นเรื่องราวของเพื่อนรักต่างขนาด นั่นก็คือราชสีห์ตัวใหญ่กับเจ้าหนูตัวจิ๋ว การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานมากๆเลยล่ะ ในป่าที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ที่นั่นน่ะนะ มีต้นน้อยเขียวขจี แล้วก็เต็มไปด้วยสัตว์น้อยใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และเรื่องราวของเราก็เริ่มต้นขึ้นในวันหนึ่งนี่แหละครับ วันที่เพื่อนตัวยักษ์กับเพื่อนตัวจิ๋วโคจรมาเจอกันแบบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลย กลางป่าลึกเลยนะ ใต้ร่มไม้ใหญ่ มีราชสีห์ตัวหนึ่ง โห ตัวใหญ่แล้วก็สง่างามมากกำลังนอนหลับปุ๋ยเลยล่ะ เขาเป็นถึงเจ้าป่าเชียวนะ สัตว์ทุกตัวน่ะ ให้ความเคารพยำเกรงกันทั้งนั้น ฟังเสียงลมหายใจสิ ฟี ฟี นอนหลับสบายเชียว แต่ว่าแถวแถวนั้นเนี่ยมีเจ้าหนูตัวเล็กๆ ตัวหนึ่งซนมากกำลังวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานเลย แล้วด้วยความซนของมันนี่แหละ มันก็วิ่งวิ่งวิ่งไต่ขึ้นไปบนหลังของอะไรสักอย่างที่นุ่มๆ อุ่นๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่านั่นคือหลังของท่านเจ้าป่า ทันใดนั้นเอง ราชสีห์ก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา หืม อะไรไต่อยู่บนหลัง พอเห็นว่าเป็นเจ้าหนูตัวเล็กๆ เท่านั้นแหละ โกรธมาก ตาลุกเป็นไฟ แล้วก็คำรามเสียงดังลั่นป่าเลย โหกก เจ้าหนูตัวดี บังอาจมารบกวนการนอนของข้าหรือ ข้าจะกินเจ้าซะเดี๋ยวนี้แหละ พูดไม่ทันขาดคำ ก็เอาอุ้งเท้าใหญ่ ๆ ของเขาตะปบเจ้าหนูไว้ แวบเดียวเอง โอ้ย เจ้าหนูตัวสั่นงันงกเลย กลัวมากๆ แต่ก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี พูดเสียงสั่นๆว่า ท่าน ท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถอะนะครับ ถ้าท่านปล่อยข้าไป ข้าสัญญาเลยว่า วันหนึ่งข้างหน้าข้าจะกลับมาตอบแทนบุญคุณของท่านให้ได้ พอราชาสีห์ได้ยินแบบนั้นนะก็หัวเราะลั่นเลย ฮ่าฮ่าฮ่านี่อะนะ เจ้าตัวเล็กแค่นี้นะเหรอ จะมาตอบแทนอะไรข้าได้ ตลกสิ้นดี แต่พอเห็นเจ้าหนูกล้าพูดแบบนั้น ก็รู้สึกเอ็นดูขึ้นมานิดนึง เอาก็ได้ได้ เห็นแก่ความกล้าของเจ้าหรอกนะ ข้าจะปล่อยเจ้าไป ว่าแล้วราชาสีก็ค่อยๆ เปิดอุ้งเท้าออก เจ้าหนูนี่รีบวิ่งหนีไปไม่คิดชีวิตเลย เวลาผ่านไปดูเหมือนทุกอย่างจะสงบสุขดี แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่ากำลังจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับท่านเจ้าป่าของเรา ไม่กี่วันต่อมานี้เอง ราชสีห์กำลังเดินอวดโฉมอยู่ในป่าอย่างสง่างาม แต่แล้วพรึบเขาก็พลาดท่าไปเหยียบกับดักของนายพรานเข้าอย่างจัง เชือกเส้นเบ้อเร่อเลยนะ รัดตัวเขาไว้แน่น ดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุด ราชสีห์พยายามดิ้นสุดแรงเกิดเลยนะ แล้วก็ร้องคำรามเสียงดังลั่น ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยข้าที เสียงดังไปทั่วทั้งป่าเลย แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเลยสักตัวเดียว ทุกตัวกลัวในพลานกันหมด ราชสีห์เริ่มรู้สึกหมดหวังแล้วล่ะ แต่ในตอนที่ท่านเจ้าป่ากำลังจะถอดใจอยู่แล้วนั่นเอง ก็มีคนมาช่วย และคนที่มาช่วยน่ะนะ เป็นคน เอ้ย เป็นตัวที่ราชสีห์นึกไม่ถึงเลยจริง ใช่แล้วคือเจ้าหนูตัวน้อยตัวนั้นนั่นเอง พอเจ้าหนูเห็นว่าราชสีห์กำลังลำบาก ก็รีบวิ่งเข้าไปหาเลยนะ แล้วก็บอกว่าท่านเจ้าป่าอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ เดี๋ยวข้าช่วยเอง แล้วเจ้าหนูก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ปีนขึ้นไปบนเชือกเส้นใหญ่ แล้วก็ใช้ฟันเล็กๆ คมๆของมัน กัด แทะ กัด แทะ ค่อยๆ กัดไปทีละนิดๆ จนในที่สุด เชือกเส้นสุดท้ายก็พึ่ง ๆ ในที่สุดท่านราชสีห์ก็เป็นอิสระ พอเชือกขาดปุ๊บ ร่างใหญ่ ๆ ก็หล่นตุบลงมาที่พื้น ราชสีห์มองเจ้าหนูตัวเล็กๆ ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ โอ้โห ในแววตานั้นนะ มีทั้งความขอบคุณ แล้วก็รู้สึกผิดที่เคยไปดูถูกเขาไว้ด้วย ราชสีห์ก้มหน้าลงมาใกล้ๆเจ้าหนู แล้วพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนมากๆเลย เพื่อนตัวน้อยของข้า เจ้าช่วยชีวิตข้าไว้นะ ข้าขอโทษจริงๆ ที่เคยหัวเราะเยาะเจ้า ที่เคยดูถูกว่าเจ้าตัวเล็ก ขอบคุณนะ ขอบคุณจากใจจริงเลย และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะ ราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่กับเจ้าหนูตัวกระจิริดก็กลายเป็นเพื่อนรักกันที่สุดในป่าเลยล่ะ ไม่ว่าใครจะมีปัญหาอะไร ก็จะคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอ เป็นเพื่อนซี้กันไปเลย เป็นยังไงบ้างครับ นิทานเรื่องนี้สนุกไหม เรื่องนี้เนี่ยนะ เขามีข้อคิดดีๆ สอนใจเราด้วยล่ะ อย่างแรกเลยก็คือ เราไม่ควรมองข้ามใครเพียงเพราะว่าเขาตัวเล็ก หรือดูไม่แข็งแรงนะ เห็นไหมล่ะว่าเจ้าหนูตัวนิดเดียวยังช่วยชีวิตราชสีห์ตัวใหญ่ได้เลย และอย่างที่สองที่สำคัญมากๆก็คือ การทำความดีหรือการมีน้ำใจให้คนอื่น ถึงมันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ แต่มันมีค่ามากๆเลย แล้วก็ไม่เคยเสียเปล่าด้วย ทีนี้ลองคิดดูเล่นๆสิว่าสำหรับเราแล้วการเป็นเพื่อนแท้เนี่ย มันหมายความว่ายังไงกันนะ